สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ power mixer ของ mynpe รุ่น จี ที แปดแปดศูนย์ นะครับ เป็น power mixer นะครับแปด channel นะครับแปด channel นะครับ เป็นอ่า power mix mono นะครับนะเป็น mono นะครับนะแต่ให้เอฟเฟกที่ดีเลยนะครับนะได้เอฟเฟกถึงเอ่อสิบหก โปรแกรมนะครับ เห็นไหมนะครับ อันนี้ขออนุญาตนะไม่ได้แกะฟิล์มนะครับนะมีเอฟเฟกให้ สิบหก โปรแกรมเลยนะครับ เสียงถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ ในตัวนะครับมี อี คิว ให้ สอง ชั้นนะครับ ชั้นละ เจ็ด band นะครับ ก็มีไฟ phantom ในตัวด้วยนะครับสำหรับใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ คือตัวนี้นะครับนะนี่คือไฟ phantom นะฮะแต่ข้อควรระวังนะครับนะอย่าเปิดใช้สำหรับไมค์ dynamic ทั่วไปนะครับนะเพราะฉะนั้นจะทำให้ระบบมันช็อตและไฟลัดวงจรได้นะครับนะตัวนี้จะเป็น fader นะครับ แอล อาร์ นะครับ แล้วก็ Effect นะครับ แล้วก็มี เอ็ม พี สาม นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สีฟ้านะครับ มีปุ่มปุ่ม mute นะครับนะตัดสัญญาณเสียงนะครับนะทุก channel เลยนะครับมี pan balance ซ้ายขวา Effect Aux นะครับสำหรับต่อตู้มอนิเตอร์ แล้วก็ในตัวนะครับนะมี อี คิว ถึง สี่ band เลยนะครับนะมี low low mid mid high แล้วก็ high นะครับนะแล้วก็ตัวลดความถี่ความดังนะครับนะถึง เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์เลยนะครับนะบวกลบ สิบห้า นะครับลบ สี่สิบห้า ดี บี นะครับ ส่วนช่องไมค์นะครับยังเป็นแบบดั้งเดิมนะครับนะมี เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็เป็น mono clone นะครับนะแบบ line input นะครับใช้สำหรับเปิดเพลงหรือว่าเปิดไมค์นะครับแต่แนะนำนะครับใช้ไมค์ตัวนี้จะดีกว่านะฮะจะให้สัญญาณที่แรงกว่านะครับสำหรับ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับเลือกใช้ไมค์ให้ใช้สายแบบนี้นะครับนะสาย balance นะครับจะดีกว่านะครับตัวนี้เป็น power mixer นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับสำหรับร้าน เอ ที เครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว แปดร้อย วัตต์นะครับเป็นตัว แปดร้อย วัตต์สำหรับคนที่ต้องการนะครับกำลังวัตต์ที่สูงใช้งานพกพาง่ายนะครับ ไปง่ายมาง่ายนะครับ ก็สามารถใช้ชุดสองคูณสองได้เลยนะครับ เบสสิบแปดนะครับ กลาง สิบสอง ก็ได้นะครับนะตัวนี้นะฮะเป็นแปดร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับ แปดร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มแล้วก็ ห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยสำหรับ power mixer มีพัดลมระบายความร้อนนะครับถึง สอง ตัวนะครับ ตัวเริ่มเลย ส่วนช่องลำโพงนะครับ Speakon นะครับนะสองช่องแล้วก็ mono clone สองช่องนะครับอ่าที่นิยมใช้ก็จะเป็น Speakon นะครับนะก็ใช้งานง่ายสำหรับ power mix ตัวนี้นะฮะตัวก็ถือว่าใหญ่นะฮะอลังการนะครับนะในราคาหมื่นกว่าบาทนะครับนะประมาณ หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ นะฮะถือว่าแรงใช้ได้นะครับ ดอก สิบแปดโค้งหล่อขับได้สบายๆเลยหนักแน่นเลยนะฮะสำหรับเบสเสียงก็ใสชัดนะฮะแนวของบริษัทณัฐวงศ์มันใสอยู่แล้วนะครับนะใครที่ชื่นชอบแบรนด์นี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อหรือคอมเมนต์สอบถามได้นะครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำสินค้า นะฮะเบื้องต้นนะครับสำหรับร้าน เอ ที เครื่องเสียงของเรานะครับก็ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะฮะชื่นชอบหรือไม่อย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะฮะ พูดคุยกันได้นะครับนะก็ขอให้ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมดูนะฮะมีความสุขความ เจริญนะครับแล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ นะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ